วันนี้นะครับทุกคนเราจะมา match ลุคกับ Chelsea Boots กันนะครับ ลุคแรกนะครับเราจะออกแนววินเทจหน่อยนะ เราจะเลือกเสื้อเชิ้ตที่เป็นผ้า seersucker แต่ว่ามี detail ของกระดุมนะครับ กางเกงยีนเราก็ขาไม่ได้กว้างมากนะครับ ลุคที่สองนะครับเราเลือกเป็นกางเกงคาโก้สีเขียว match กับเสื้อยืดสีดำนะครับเป็น layer ข้างในแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่แจ็คเก็ตทับอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็น denim jacket หรือว่าเป็นแจ็คเก็ตยีนอยากได้ความลำลองนิดนึงเราก็เลยใส่กับหมวกและกระเป๋าสีแดงตัดกันดีเลยสีนี้ผมว่าสวยเลยนะครับ ส่วนลุคที่สามนะครับผมจะ match กับสูทสีน้ำตาลอมเทานะครับเสื้อเชิ้ตสีขาว แล้วก็เน็กไทสีน้ำเงินแล้วก็มีลายน้ำตาลคาดแบบนี้นะครับ match ออกมานะครับก็จะได้ feel เป็นลุคที่เรียบร้อยมากๆอีกลุคนึงนะครับเราเบรกความเรียบร้อยมากๆเนี่ยด้วยรองเท้าบูทของเรานิดนึงนะครับปิดท้ายด้วยน้ำหอมครับสวัสดีครับ